สวัสดีค่ะ แพทนะคะจาก RegentHome Car ค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ แพทมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ โดนๆนะคะ ก็ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจับอยากจองนะคะ อยากซื้อรถกับทาง RegentHome Car นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าแพทมีโปรโมชั่นมาแนะนำนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ จะมี 0%นานถึง 1 ปีค่ะลูกค้า แล้วก็ขับฟรีถึง 90 วันค่ะลูกค้า ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีค่าตรวจสอบสภาพนะคะ ฟรีค่าเอกสารนะคะ ฟรีภาษี ฟรีโอน ฟรีนะคะ ออกรถฟรี0 บาทนะคะ ลูกค้า แถมจอง 3,000 ลด 30,000 นะคะ ลูกค้า แล้วก็แถมฟรีประกันภัยนะคะ แล้วก็ฟรี warranty เกียร์เครื่องยนต์นะคะ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีเต็มค่ะลูกค้า แถมยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ อีกมากมาย นี่ยังไม่รวมนะคะ ที่แพทอะแถมฟรี car spa รถ แล้วก็มีเคลือบขัดสีรถ มีส่งฟรีนะคะ ก็ส่งฟรีกันทั่วประเทศค่ะ ขึ้นเหนือลงใต้ออกตกได้หมดนะคะ ของเราฟรีส่งฟรีกันทั่วประเทศค่ะอ่ะโอเค เราฟังโปรโมชั่นกันแล้วนะคะ ใครฟังไม่ทันนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่าง หรือว่า inbox มาหาน้องแอดมินได้เลย หรือว่าจะโทรหาเซลล์โดยตรงก็ได้นะคะ ก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางของเราด้วยค่ะ ไอรีวิวที่แบบว่าจะพามาดูแบบเม็ดลอนเม็ดอัก คือมันทำได้หมดอะพูดจริงๆ คือไอส่วนตัวเราเป็นผู้หญิงอะมันดูไม่รู้เรื่องเม็ดอาร์คคืออะไรกูก็ไม่รู้ไอยางคืออะไรกันซีลคืออะไรกันโคลงคืออะไรคือไม่รู้ไง ประเด็นน่ะแต่ว่าแพทมีเอกสารนะคะ เป็นรายงานการตรวจสภาพผ่านโดยผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ และผ่าน โดยการเรียกว่าอะไรเราเรียกเขาตัวแทนได้ไหมตัวแทนแหละการตรวจอ่ะคือเขาก็ต้องได้รับมาตรฐานมาพอสมควรเพราะเขาเหมือนเอาหน้าบังเราอีกทีนึงแล้วเราก็แบบจ้างเขามาตรวจเนี่ยลูกค้าเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เอกสารพวกนี้มันไม่มีใครสามารถซื้อได้ แต่ไอ้ที่แบบว่าไอ้คลิปที่แล้วไอ้ก๊อฟพาดูเม็ดลอนเม็ดอาร์คแบบเฮ้ยพี่ดูนั่นดูไม่เป็น ไม่ได้เม็ดลอนเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ยโยงยางเงี้ยก็คือบางคนอ่ะเขาอาจจะแบบว่า เขาดูเป็นโอเคเราเข้าใจเป็นช่างเป็นอะไรเงี้ยแต่เราเป็นผู้หญิงไงบางทีเราอยากดูรถอ่ะเฮ้ยโอ้โหพาดูเม็ดอาร์คเดี๋ยวแพทให้ดูเอกสารนะคะ ลูกค้าแล้วก็ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้แล้วกันเนาะทั้ง2คันนะคะ มีรายงานการตรวจสภาพแล้ว